สวัสดีครับ สำหรับรายการมันตระสยามเทปพิเศษในวันนี้ เราจะพาทุกคนมาเจาะลึกไปกับอีกหนึ่งเคล็ดวิชา ที่ถ้าใครได้ติดตามรายการมันตระสยาม ก็คงจะรู้กันดีว่า วิชาสายนี้เป็นอีกหนึ่งสายวิชาที่เป็นความถนัดและอยู่คู่กับอาจารย์แขกมันตระสยามมาโดยตลอด ซึ่งวิชาที่ว่านั้นก็คือ วิชาสายพม่า วิชาสายพม่านั้นเป็นวิชาที่อยู่คู่กับเมืองพม่าและชาวไทยใหญ่มาร่วมกว่านับพันปี โดยสืบทอดจากสยาหรือบรมครูผู้เชี่ยวชาญ จนตกทอดมาสู่สยาในยุคปัจจุบัน ซึ่งวิชาสายพม่านี้เป็นวิชาที่ถูกขนานนามได้ว่า สามารถพลิกชีวิตจากผู้ที่อยู่ในจุดที่ดิ่งที่สุด ให้กลับมาลืมตาอ้าปาก จากหน้ามือเป็นหลังมือแบบปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้
ไอ้วิชาที่ชุบชีวิตคนจนและรวยได้ของอาจารย์แขกเนี่ย เด็ดสุดคือวิชาพม่า
อืม
เพราะกูพูดเสมอแม้กระทั่งตัวกูเองเนี่ย กูมีทุกวันนี้ได้เพราะวิชาพม่า
อืม
สมัยก่อนอย่างที่กูบอกกูเคยเป็นหนี้มหาศาลมาก จนกูมาศึกษาวิชาปัทมังของพม่าในวิชาสายธรรมเจดียะ
พระเจดีย์อืม
สิทธิหรือธรรมเจดีย์เนี่ย
ครับ
ก็กลายไปเป็นกูยันทุกวันนี้ ด้วยคุณวิเศษของเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในคัมภีร์ปัทมังทั้งหมด
ซึ่งหนึ่งในมหาเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ของวิชาสายพม่าที่เป็นผู้ปัดเป่าปัญหาและดลบันดาลโชคลาภความสำเร็จ อีกทั้งยังเป็นเทวีแห่งปัญญาที่ถูกพูดถึงกันมากที่สุด ก็คือองค์สุรสตรี องค์สุรสตรีนั้นได้ชื่อว่าเป็นมหาเทวีแห่งปัญญา เพราะเป็นผู้ที่ถือคัมภีร์พระไตรบิณฑกะ ที่เป็นคัมภีร์ทั้งสามเล่มของพระพุทธเจ้า ที่สำเร็จแล้วทั้งสามองค์ ได้แก่ พระกากุสันทะพระพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า และด้วยการครองคัมภีร์ทั้งสามเล่มของพระพุทธเจ้านี้เอง ทำให้ชาวพม่าเชื่อว่า พระแม่สุรสตรีเป็นเสมือนผู้รวบรวมความรู้ของพระพุทธเจ้าทั้งสามองค์ จึงเป็นมหาเทวีแห่งปัญญา ซึ่งวิชาที่โดดเด่นขององค์พระแม่สุรสตรีที่ถูกตกทอดมาจนถึงปัจจุบัน คือวิชาปัทมังสิทธิสวยต่อจี คำว่าปัทมังคือการเริ่มต้น สิทธิคือการเกิด สวยต่อจีคือผู้ที่สำเร็จแล้ว เมื่อนำทั้งสามมารวมกันก็จะแปลความหมายได้ว่าการเริ่มต้นการเกิดของผู้ที่สำเร็จแล้ว
วิชาสุรสตรีเนี่ย เป็นวิชาที่ว่าในเรื่องโชคลาภอันดับหนึ่งของพม่า
อืมครับ
ที่มนุษย์ทุกคนสามารถใช้ได้
อืม
ความเป็นมาของวิชาสุรสตรีเนี่ยวิชาสุรสตรีเนี่ยเป็นเทพ ที่ ยิ่งใหญ่กว่าพรหม
ใหญ่กว่าพรหมอีกอาจารย์
ใหญ่กว่าพรหมใหญ่กว่าพรหมธาดา
พระพรหมธาดาเนี่ยนะ
พระพรหมธาดาเนี่ยสุรสตรีใหญ่กว่า
โอ้โห โอ้โห
เหตุผลว่าทำไมสุรสตรีถึงใหญ่กว่าพรหมธาดาหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบค้านว่าเอ้ยเป็นไปไม่ได้
อืม
ที่สุรสตรีจะใหญ่กว่าพรหมธาดาแต่เรากำลังจะบอกเลยว่า
ครับ
พรหมธาดาเนี่ย ถือพระไตรปิฎกของสิทธัตถะโคตมะเล่มเดียว
อืมอืมอืม
คือสิทธัตถะโคตมะพระพุทธเจ้าการปัจจุบันเนี่ยที่สำเร็จเนี่ย
พระเจ้าองค์ปัจจุบันองค์ปัจจุบันอ่า
ขึ้นมาเป็นพุทธะเนี่ย
อ่า
มีหลักคำสอนคือพระไตรปิฎกที่เรารู้เนี่ยบิณฑกะคือไตรปิฎก
อ่า อ่า อ่า
เล่มเดียวพรหมธาดาเนี่ยมือข้างหนึ่งถือคัมภีร์
ครับ อืม
ก็คือพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าสิทธัตถะโคตมะเล่มเดียว
อืมครับ
แต่พระพุทธเจ้าในกัปนี้ภัทรกัปมีอุบัติขึ้นมา5 องค์
ห้าแล้วเออ
เกิดมาแล้ว3ก่อนหน้าสิทธัตถะโคตมะสิทธัตถะเป็นคนที่
อ่า อ่าสี่
4 การข้างหน้าคือศรีอริยเมตไตร
องค์ที่ห้าเนี่ยอ่าอ่า
เป็นองค์ที่ 5คัมภีร์3เล่มก่อนพระพุทธเจ้า3องค์ก่อนสิทธัตถะโคตมะ สุรสตรีเป็นผู้ถือไว้
เพราะสามเล่มสุรสตรีถือ
ใช่เป็นผู้ถือไว้ ถามว่าถือแล้วเป็นยังไงสุรสตรีถึงเป็นผู้ที่เลิศด้วยปัญญาทั้งหมด
อ่าใช่เพราะอาจารย์เคยบอกว่าถ้าเด็กอยากเรียนเก่งต้องไหว้สุรสตรีด้วยอ่า
ต้องสุรสตรี เพราะว่าสุรสตรีเป็นผู้ที่เลิศด้วยปัญญาเพราะบิณฑกะทั้ง3เล่มอยู่กับสุรสตรี
อืม
ส่วนพรหมธาดาได้ถือครองพระไตรปิฎกของสิทธัตถะโคตมะเพียงเล่มเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงของไสยเวทไสยศาสตร์ในวิชาปัทมังเนี่ย เขานับสุรสตรีคือเทพแห่งปัญญาอันสูงสุด
และเนื่องจากคุณวิเศษของวิชาสุรสตรีนี้เอง จึงได้เกิดพิธีการจุดตะเกียงสุรสตรีขึ้น ที่ต้องจัดขึ้นในฤกษ์วันทูล ที่เชื่อว่าเป็นวันที่ดีที่สุดในวงรอบปี เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันที่เหล่าเทวดาคอยหนุนนำ คอยช่วยเหลือ คอยยกย่องการกระทำและพรที่ขอของมนุษย์ทุกคนให้สำเร็จได้
ในวงรอบของเดือนสิงหาเนี่ย
อืม
ตรงกับวันศุกร์ใช่ไหม
11
มันจะตรงกับวันศุกร์ที่11ของเดือนสิงหา มันจะเป็นวันทูลในวิชาพม่าในตำราปัทมัง
วันทูล
วันทูลก็คือเป็นวันที่ดีที่สุดของรอบปี
ดีที่สุดของปีนี้ยังประมาณเนี้ยเออ
ของรอบปีในตำราปัทมัง
อ่าอ่าอ่า
เขาเรียกวันทูลวันทูลนี่คือเป็นวันที่เทวดายกย่องเทวดาเทิดทูนเทวดาหนุนดวงเทวดาช่วยเทวดาช่วยเหลือในคัมภีร์ปัทมัง
ครับ
ใน เมื่อการครั้งเก่าๆของเราก็คือเมื่อสมัยอดีตของเราเนี่ย เราก็ได้สักสุรสตรีในวันทูล
อืม
เท่านั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่11สิงหาเนี่ย มันเป็นฤกษ์วันทูลของพม่าที่ ตรงกับเทวดาช่วยเหลือหรือเทวดาค้ำชู เขาเชื่อว่าในคัมภีร์ระบุว่าหากเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เทวดาที่ดูแลรักษาในคัมภีร์มหาปัทมังช่วยเหลือให้เราเริ่มต้นในวันทูล ในวันที่11เนี่ยเราสมาชิกเนี่ย เราจะมีตะเกียงสุรสตรี
ค่ะ
ใช่
อยู่2อย่าง
อืม
ก็คือ2 step ไม่ใช่2อย่าง2 step
ครับ
ก็คือเริ่มต้นของสุรสตรี
ใช่
เราก็คือ1ตะเกียง
หนึ่งตะเกียง
ค่ะ
สุรสตรี1ตะเกียงเนี่ยจะเป็นปางแห่งปัญญา
อืม
เป็นปางแห่งปัญญาที่ถือครองคัมภีร์ไตรปิฎกะทั้ง3เขาว่ามนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจะรอดหรือไม่รอดคือต้องมีปัญญาก่อนเป็นอันดับแรก
อืม มีปัญญาก่อนอ่าอ่าอ่า
ก่อนจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดต้องมีปัญญา
อืม
ถ้าทำสิ่งนั้นโดยไม่มีปัญญาต่อให้ได้มาก็หมดไปเหมือนสำล้อถูกหวย
ใช่ใช่
อ่า
มันต้องมีปัญญาก่อนเพราะฉะนั้นในหนึ่งตะเกียงแรกของสุรสตรีในวันที่11เนี่ย จะเป็นสุรสตรีปางเกี่ยวกับเรื่องปัญญาก็คือว่าด้วยเรื่องของปัญญาโดยตรง
ค่ะ
ครับ
เราก็จุดหนึ่งตะเกียง ตอนที่จุดหนึ่งตะเกียงเนี่ยเราจะเป็นคนจุดให้ในวันที่ 11ในวันที่11แต่ภายในหนึ่งรอบเดือน30วัน
อืม อืม
คนที่จุดหนึ่งตะเกียงเนี่ยจะได้ยาสุรสตรี
อย่างนี้
ยาสุรสตรีกลับไป1เม็ด
อืม
ค่ะ
อืม
คุณไปกินตอนไหนก็ได้วันเวลาไหนก็ได้ยังไงเช้ากลางวันเย็นมืดค่ำได้หมด
ไม่เห็นแล้ว
แต่ต้องกินกับน้ำมะพร้าวเท่านั้น
น้ำมะพร้าวใช่
น้ำมะพร้าวเท่านั้นนะ
ต้อง
ใช่
ครับเนี่ย
กินกับน้ำมะพร้าวเท่านั้น
เพราะทุกครั้งแล้วน้ำมะพร้าว
1เม็ด
อืม
มันก็จะช่วยในเรื่องของให้คุณของศิวลีกับสุรสตรีเนี่ยอันนี้คือยา สุรสตรี
สุรสตรี
ยาสตรี
ให้คุณของสุรสตรีเนี่ยอยู่ในตัวเรา ครบ
อืม
1 ขวบปี
อืม
อืม
มันอยู่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้นนะ
อ๋อได้แค่เดือนได้แค่ปีเดียวแต่กินยาจะต้องกินภายใน1 เดือน
ปีเดียวเท่านั้น 1 เดือนคือกินเข้าไปแล้วคุณแห่งสุรสตรีจะอยู่กับเรา1ปี
ไม่ต้องอธิษฐานอะไรทั้งนั้น
ไม่ต้อง
โอเค
เป็นอธิษฐานอะไรให้เรื่องมาก
ค่ะ
1ปีข้อห้ามมีข้อเดียวคือห้ามกินปูนา
ห้ามกินปูนา
ห้ามกินปูนาทุกชนิด
อืม ค่ะ
ส่วนอีก step หนึ่งคือ12ตะเกียง
12ตะเกียงเลย
12ตะเกียงเลย
12ตะเกียงนี่จะเป็นสุรสตรี12นาง
อืม
อ๋อ
12นางว่าด้วยเรื่องของคุณแห่ง สุรสตรีที่ครบที่สุด ที่ครบที่สุด ในวงรอบ1ปีก็คือ 12นาง
อืม ค่ะ
อืมอืม
เขาเชื่อว่าสุรสตรี12นางเนี่ยจะเข้ามาดูที่วาราตรีครบ12เดือน หลังจากที่เราจุดมันก็จะวกทบกลับมา12เดือน
อืม อ่า อ่าครบปีนึงเลย
อืม
สมมุติถ้าเราจุดสิงหานี้คุณแห่งสุรสตรีก็อยู่ยันสิงหาปีหน้า
สิทธิ์หน้า อ่า
อืม
ที่อยู่กับเราจนถึงสิงหาปีหน้าถามว่าต่างกันหนึ่งตะเกียงไง มันเป็นทุกเรื่องของสุรสตรีที่จะเข้ามาในหนึ่งคงรอบปี
อื
อืมอืม
ม
นอกจากมีปัญญาแล้วก็มีโชคลาภมีวาสนาหนุนนำเป็นเมตตาเป็น
อืม หนุนดวงกับดวง อ่า
ทุกอย่าง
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 อันนี้ก็คือสำหรับคนที่จุด12ตะเกียง
ค่ะ
อืม
แล้วก็คนที่จุด12ตะเกียงเนี่ยก็จะได้ยากลับไปกิน3เม็ด
3 เม็ด
ได้ยาแบบเมื่อกี้3 เม็ดอ่า
3 เม็ดแล้วก็จะได้น้ำมันสุรสตรี
ข้างในมียา3 เม็ดเช่นกัน
ข้าง ในมียาสุรสตรี3เม็ด
ค่ะ
อืม
น้ำมันนี่เป็นน้ำมันสุรสตรีที่ทำขึ้นมา
แบบสเปรย์
เป็นแบบสเปรย์
เอาไว้
เราแนะนำว่าให้ฉีดใส่มือทุก1เดือน
ฝ่ามือเนี่ย
สมมติเราจุดวันที่11เราจุดที่11สิงหานี่ใช่ไหม ทุกวันที่11ของทุกเดือนให้ฉีดบนฝ่ามือสองข้างแล้วก็ลูบลูบลูบ
ก็ฉีดใส่ สองข้างเลยอ๋อ
อืมอืม
มันจะทำให้เรารับตลอดเวลา
อ๋
อืม
จากนี้จะได้สำหรับคนที่จุด
อ
12
12
12 ตะเกียงเท่านั้น
ตะเกียง
อืม
อันนี้คือมี2 step
อืม
มี 2 step
อาจารย์นิดหนึ่ง3 เม็ดอะค่ะให้ทานทั้งหมด3 เม็ดเลย
กินทีเดียว3เม็ดเลย
น้ำมะพร้าวเหมือนกัน
ใช่กินทีเดียว 3 เม็ดเลย
ในลงรอบหนึ่งเดือนเหมือนกัน
ใช่
อืม
ซึ่งนอกเหนือจากพิธีการจุดตะเกียงสุรสตรีแล้ว อาจารย์แขกยังมีวิธีการจุดตะเกียงอีกวิชาหนึ่ง คือวิชาการจุดตะเกียงศิวลี เทพที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้มากด้วยลาภยศสรรเสริญ ความร่ำรวย ความสำเร็จ ผู้ที่ได้บูชาจะไม่มีวันอับจน
ที่หลุดไปแล้วเมื่อกี้ก็คือตะเกียง
อืมศิวลี
ศิวลี
อืม
ตะเกียงศิวลีเนี่ยเราจะจุดให้ เราจะจุดให้คนหนึ่งเนี่ยอยู่ที่24ตะเกียง
หลังขาย
อันนี้
แต่ฟังก่อนนะ
เท่านั้น
อ่า
วิธีการจุดตะเกียงเราเนี่ยของศิวลีเนี่ยเราจุดคนหนึ่ง24ตะเกียง
อันนี้คือสูงสุดเลยนะ24นะอาจารย์
มันเราไม่ทำต่ำกว่านี้แล้วเราก็ไม่ได้ทำราคาเท่านั้นด้วยนะ
คือ มี step เดียว24เลยอย่างเงี้ย
ใช่ 24ตะเกียงก็คือเราจะจุดศิวลีให้24ตะเกียง
อืม
พร้อมกับเราให้ยาศิวลีเป็นผงไป
อ
ยาเป็นผงเหรอือาจารย์
ม
ใช่ละลายน้ำ
กิน
ไม่ พรมให้รอบ
ผมบ้าน
อ๋อผลรอบบ้าน
สถานที่นั้นๆเลย
น้ำเปล่าน้ำสะอาดเราเนี่ยนะอ่า
ใช่ให้น้ำที่วิธีการทำก็คือเอาน้ำเนี่ยไปถวายพระพุทธ
เปิดใหม่
อ๋อต้องไหว้พระพุทธก่อน
อืม
พอไหว้พระพุทธธูปบทลามาเสสามกลายาจาพิเศษปุ๊บเอาน้ำเนี่ยมาผสมยา
อืม
แล้วก็พรมให้ทั่วสถาน
รอบบ้าน อ๋อแค่สถานบ้าน
บ้านร้านค้าบริษัท
โรงงานได้หมด
ได้หมดแต่ 100,000นะแต่คนที่จุดตะเกียงศิวลีผ่ามาตสยามเนี่ย
อืม
เราจะมีพระ
ให้พระด้วยโอ้โห
เราจะมีพระ เป็นศิวลีขี่แพะ
พระ
ยุคแรกที่เราทำจากเคียงตุงเนื้อพิเศษ
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีใครได้เราไม่เคยให้ใคร เราไม่เคยให้เนื้อนี้ใครเลย
อืม
แล้วก็ไม่เคยมีใครได้เลยแล้วเราก็ไม่เคยมีใครเคยเห็นด้วย
อืมอืมอาจารย์ทำของอาจารย์เอไว้เอง
ใช่แล้วก็จานทุกองค์
อาจารย์เองด้วย
ใช่จานในพิธีที่นู่นแหละทุกองค์แล้วก็เก็บไว้ไม่ให้ใครเลยเพราะเรามีอยู่ไม่ถึง100
ไม่มีทางทำเลย
องค์ด้วย
เพราะไม่มีทางทำได้อยู่แล้วเพราะไม่มีไปไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ไปแล้ว
ซึ่งพิธีทั้งหมดนี้จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 11 สิงหาคมที่จะถึงนี้ หากคุณเป็นผู้ที่สนใจและอยากพลิกชีวิต และต้องการโชคลาภความสำเร็จจากวิชาสายพม่านี้แล้วล่ะก็ สามารถติดต่อได้ที่เพจรายการมันตระสยาม และเพจร้านพระเครื่องมีตังทุกสาขา ก่อนวันที่ 11 สิงหาคมนี้